สวัสดีครับ เรามาดูผลฟุตบอลกัลโช่เซเรียอาอิตาลีเมื่อคืนนี้กันดีกว่า ก็เป็นเกมนัดที่ สิบแปด ประจำเช้าวันจันทร์ที่ สิบแปด มกราคม สองพันยี่สิบเอ็ด เริ่มกันที่นาโปลีครับ โชว์ฟอร์มโหดเปิดบ้านถล่มม่วงมหากาฬฟิออเรนติน่าไป หกศูนย์ ครับ โดยที่เจ้าบ้านได้ หก ประตูจากลอเรนโซ อินซินเย่ครับ ยิง สอง เม็ด แล้วก็ที่เหลือมาจากเดียโก้ เดเม่ เออร์วิง โลซาโน ปิโอเตอร์ ซิลินสกี้ แล้วก็มัตเทโอ โปลิตาโนนะฮะ โห โหดจริง โคโตเน่ก็เปิดบ้านถล่มเบเนเวนโตไป สี่หนึ่ง วันนี้เจ้าบ้านได้ สี่ ประตูจากคามิลกลิกของเบเนเวนโตเนี่ยทำเข้าประตูเอง แล้วก็ที่เหลือมาจากซิมมี่ยิง สอง เม็ด แล้วก็มีลอสบูลิกครับยิงอีกหนึ่งลูก ส่วนทีมเยือนได้ หนึ่ง ประตูปลอบใจจากไลโกฟาวเก้ ซาซูโลครับเปิดบ้านเสมอกับปาม่าไป หนึ่งหนึ่ง ทีมเยือนนำไปก่อน หนึ่งศูนย์ จากจูลากาก้า แต่ว่าเจ้าบ้านก็มาตีเสมอในช่วงท้ายเกมจากจุดโทษของฟิลิปจูริซิก อตาลันตาเสมอกับเจนัวไป ศูนย์ศูนย์ แล้วก็ปิดท้ายด้วยอินเตอร์ครับเปิดบ้านเอาชนะยูเวนตุสไป สองศูนย์ จากลูกยิงของอาร์ตูโรวีดอลกับทางนิโคโลบาเลล่า นั่นก็เลยทำให้ตอนนี้อันดับหนึ่งและก็สองเป็นเอซีมิลานกับอินเตอร์ครับ ทีมร่วมเมืองมีทีมละ สี่สิบ คะแนนเท่ากัน แต่ว่าตอนนี้ Head to Head มิลานดีกว่าอินเตอร์เลยเป็นจ่าฝูงไป แล้วก็ยังแข่งน้อยกว่าอยู่หนึ่งนัด อันดับสามแล้วก็สี่ตอนนี้เป็นนาโปลีกับโรม่าครับ มีทีมละ สามสิบสี่ คะแนน โดยที่นาโปลีเนี่ยมี Head to Head ดีกว่าทางโรม่าครับ เลยอยู่ที่สามไป ในขณะที่อันดับห้าตอนนี้ก็เป็นแชมป์เก่ายูเวนตุสครับ มี สามสิบสาม คะแนน อันดับหก อตาลันตา สามสิบสอง คะแนน อันดับเจ็ด ลาซิโอ สามสิบเอ็ด อันดับแปด ซาสซูโอโล สามสิบ อันดับเก้า เวโรนามี ยี่สิบเจ็ด แล้วก็อันดับสิบ เป็นซามโดเรียที่มี ยี่สิบสาม คะแนนเลยเดี๋ยวข้ามไปดูกันที่โซนตกชั้นเลยดีกว่า อันดับสิบแปด ตอนนี้เป็นโตริโนมี สิบสาม คะแนน อันดับสิบเก้า ปาม่า สิบสาม คะแนน แล้วก็อันดับที่ยี่สิบ โคโตเน่เก็บไป สิบสอง คะแนน ไปต่อที่ดาวซัลโวล่าสุดตอนนี้ยังคงเป็นคริสเตียโนโรนัลโดที่ยิงไป สิบห้า ประตู แล้วก็เฮนริก มคิทยาครับ แอสซิสต์มากที่สุดที่ แปด ลูก เลยเดี๋ยวเกมที่ สิบแปด ครับ ในค่ำคืนวันนี้ยังมีกายาลี่เปิดบ้านเจอกับทาง เอซีมิลาน และกลางสัปดาห์พุธที่ ยี่สิบ มกราคมเป็นเกมนัดตกค้าง อูดิเนเซ่จะเจอกับทางอตาลันตา และก็ส่งท้ายกันด้วยเกมนัดต่อไปนัดที่ สิบเก้า ครับ วันเสาร์ที่ ยี่สิบสาม มกราคมมีเบเนเวนโตเปิดบ้านเจอโตริโน โรม่าพบสเปเซีย มิลานเจอกับอตาลันตา อูดิเนเซ่เจออินเตอร์มิลาน แล้วก็ฟิเรนติน่าพบกับทางโคโตเน่ วันอาทิตย์ที่ ยี่สิบสี่ มกราคมมีทางยูเว่เจอกับโบโลญญา เจนัวพบกายาลี เวโรนาพบนาโปลี ลาซิโอเจอซาสโซโล แล้วก็ปาม่าจะเปิดบ้านเจอกับทางซัมโดเรีย